คำว่าวิมุตติคือโอ้ความหลุดพ้น
วิมุต
ความหลุดพ้น
หรือก็เรียกว่านิโรธห้า
อือฮึ
การหลุดพ้นมีห้า step
มีอะไรบ้างหนึ่ง
อันนี้คือเวลาคนถามเยอะว่า เอ้เวลาเราจะปฏิบัติธรรม เริ่มตรงไหนก่อนวะ ทำไงดีบางคนบอกว่าให้ดูจิต
อืม
บางคนบอกไม่ต้องดูกาย
อืม
บางคนบอกให้นั่งสมาธิ
อืม
อ้าวงงทำไงก่อนวะ งง
ครับยังไงครับ
อ่าจริงๆกระบวนการมันมีครับว่านิโรธที่ว่าเนี่ยห้าอย่างเนี่ยคือหนึ่งบังคับข่มเหมือนด้วยก่อน บังคับมัน เหมือนเหมือนหมาเอามาเลี้ยงใหม่ๆมันอยู่ดีบอกให้มันฉี่เป็นที่มันก็ไม่ฉี่
อ่าครับ
บังคับมันก่อนล่ามมันตีมัน
อืม
ตบมัน มันจะได้เชื่อง
อืม
คนเราคิดฟุ้งซ่านตลอดเวลาไม่รู้จะทำอะไรยังไงไม่รู้เรื่องเลยเลย
อืม
ก็โดนบังคับจับไปอยู่ในวัด มานั่งสมาธิพิติเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่หลายๆวันไหม
เอ่อเคยประมาณสักสี่ห้าวันอย่างเงี้ยนะครับ
สี่ห้าวันนะ
ครับผม
นี่อ่อนๆนี่
อ่า
เขาเป็นสิบสิบปีอะ
โอ้โหโอ้สิบเจ็ดปี
เป็นพระมหานะ
อ่าครับมาหา
เออเขาเป็นพระมหานะเปรียญธรรมเจ็ดนะครับเน้นอีกทีนะ
อ่า อ่า
โอ้โห
อ่านั้นโอ้เขาทำมาตั้งเยอะนะแสดงว่าเขามีการกดมีการข่มบังคับ
อ่า อืม
อืม
มันไปก่อน
อืม
ในช่วงแรก
ครับอืมช่วงแรก
จากหลังจากการกดการข่มบังคับไปแล้วต้องยังไงต่อ ก็คือเป็นการเราเขาพอเราเขาเริ่มบังคับได้แล้วเนี่ยบังคับได้มันก็จะเริ่มนิ่งเนาะเริ่มไม่แบบบ้าบอฟุ้งซ่าน
ครับ ครับ
เขาก็ต้องพิจารณาสิ่งที่เป็นคู่ธรรมกันก่อน
อ๋อภวังค์
เออคืออะไร
อือฮึ
คู่ธรรมมีอะไรมั่ง
ก็ เฮ้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจผู้ทำคืออะไร
เอาเราก็รู้ว่าทุกอย่างมันมันมีฝั่งตรงข้ามเนาะ
อ๋อมีดำมีขาว
อ่า
มีทุกข์มีสุขเนาะ
อ่ามีทุกปีสุข
ครับอืม
ถ้ามันมีทุกข์มันน่าจะมีสุข
อืม
มีสุขมันก็น่าจะมีทุกข์
อืม
มีขาวมันน่าจะมีดำ
อืม
เออไม่มันน่าจะมีเว้ย
อืม
แล้วถ้ามันมีเกิดมันต้องมีดับเว้ย
มีดาบอืม
ใช่
เออมันเกิดได้มันต้องดับได้ดิ
อืม
มันเริ่มเริ่มโอเคละเอ๊ะหรือว่ามันมีสิ่งที่มันดีงามเป็นกุศลมันต้องมีอกุศลดิ
อ่
ครับ
เออเฮ้ยมันก็ต้องมีเว้ย
า
มันมีทุกข์มันต้องมีทางดับทุกข์สิวะ
อืม
เฮ้ยมันต้องมี อะไรที่คิดหาคำตอบตรงข้ามได้นี่ก็เรียกเป็น step ที่สองควรเริ่มใช้ปัญญามากขึ้นละเริ่มแบบมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีสามเขาเรียกว่า
สมุจเฉทวินิโรธ
คือ
อ่าคือตัด
ตัดโชะ
อืม
ตัดไอ้สิ่งที่มันรุงรังทำให้เราไม่ไปไหนทั้งทีมันก็จะมี step ของมันจริงๆคือสี่ สี่แล้วแยกเป็นแปดมีชั้นก็มีโสดาบันโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล
ปฏิผลอร
สกิทา
หันตม ตะขา
คา
อนาคา
อ่า
พระอรหันต์อ่า
อ่า ตัดอะไรอะครับ
อืม
เขาเรียกว่าตัดสังโยชน์
สังโยชน์สาม
สังโยชน์
เออสิ่งที่มันมาเกาะมาเกี่ยวมันดึงไว้ไม่ให้ไปไหนไม่ยอมให้ไป
อืม อืม
เนาะถ้าตัดได้มันก็จะไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นไปเรื่อย
อืมอืม
ครับ
ๆนี่เขาเรียกว่าขั้นถัดไปคือเริ่มเริ่มพอเราเริ่มเข้าใจว่ามีคู่ตรงข้ามตัดได้แล้วเว้ยตัดการยึดว่านี่ตัวเป็นของเรา
อืม
ตัดได้ เริ่มก็ก็ตัดไปเรื่อยๆเรียกว่าตัดสังโยชน์
ตัดสังโยชน์สมุจเฉทนิโรธอ่า
อ่า อ่าผ่านขั้นที่สามตัดแล้วยังไงต่อ
ต้องสลัดออกสิ
ยัง
ยังไม่สลัดเหรอ
ยังยังยังต้องจัดการความสงบให้เป็น
ต้องอะไร
สงบให้เป็นระงับให้ได้รู้สึกว่ามันโล่งโปร่งสบายให้เป็น
อ่าฮะ
เพราะนั้นถ้าเราจัดการแบบกำลังวุ่นวายนู่นนี่นั่นอยู่เงี้ยกำลังคิดว่าเออใช้อะไรดีมันเป็นยังไงผิวเป็นยังไงนู่นนะเราเริ่มเข้าใจว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราแล้วเราก็
อืม
สงบมันได้
อืม
เออไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งเฟ้อไม่รู้สึกว่าแบบเป็นทุกข์กับมันได้สงบได้ใครมาทำอะไรไม่สามารถสงบได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ก็เป็นขั้นถัดมา
อืม
และขั้นสุดท้าย
สลัดไหม
สลัดทิ้งหมดละไม่ว่าจะทำอะไรไงมาก็ตามอะครับไม่ว่าจะรู้อะไรมาก็ตามมีรู้ข้อเปรียบเทียบรู้ฝั่งตรงข้ามก็ตาม
อืม
เข้าใจแล้วมันไม่ใช่ของเราก็ตาม
อืม
รู้ความสงบแล้วอะสุดท้ายทิ้งมันให้หมด
อือฮึ
ทิ้งมันให้หมดทุกอย่างก็คือเข้าภาวะของนิพพาน
ครับ
เนาะคือทิ้งในสิ่งที่ตัวเองรู้มาสลัดออกทิ้งให้หมดเขาเรียกว่า
นิสรณะ
นิสรณนิโรธ
นิโรธอืม
เออก็คือการสลัดทิ้งให้หมดนี่คือนิโรธคือหนทางในการใช้สบู่นาถาละ
อ่า
อืม
เรียบร้อยอ่าก็คือเป็นอีกเครื่องดื่มหนึ่งเรียกว่าเครื่องดื่มนิโรธ
ครับ
และอันที่สี่คือเครื่องดื่มสุดท้ายคือเครื่องดื่มของมรรคมรรคที่มีเรียกว่าเวแปลว่าทาง
อืม
มีอะไรมั่งมันคืออะไรมรรคคืออะไร
มรรคมีองค์แปด
มรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรเจริญเขาใช้ศัพท์คำว่าอะไร
อืม อริยมรรคครับ
อืมมีศัพท์อยู่เนี่ยพี่พี่จดไหมเนี่ย
ฮะ อะไร
เนี่ย
อ๋อโอเค
เออการภาวนา
ภาวนา ใช่ครับ
ภาวนาแปลว่า develop แปลว่าทำให้มันดีขึ้น มีอยู่สองแนวให้ทำง่ายๆก็คือสมถะกับวิปัสสนา
อืม
สมถะก็ว่าไปการทำกรรมฐานสี่สิบนู่นนี่นั่นก็ว่าไป สมถะวิปัสสนาแปลว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงสามารถทำได้ตลอดเวลา
อืม ครับ
อีกสองเบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าคิดตามนะ
อืม
อุปทานขันธ์ห้า
อ่าห้าละ
ห้านะ
ห้า
บวกอวิชชาแปด
อืม แปด
อ่าวิชา
สิบสาม
ภาวะตัณหากับวิภาวะตัณหาอีกสอง
แปด สองอ่า
สองสิบห้า
สิบห้าละ
อ่า
อ่าวิชาอีกสาม
สาม
สาม
อ่านิโรธอีกห้า
อ่า
อ่า
นิโรธห้า
อ่าแล้วก็มีสมถะกับวิปัสสนา
อ่า อีกสอง
อีก
อีกสอง
เท่ากับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เท่ากับยี่สิบห้าอันนี้คือพอเราชิมแล้วเราเริ่ม
อืม
แจกแจงรายละเอียดรสชาติในปากได้ละเราก็จะแจกแจงมาได้ถึงยี่สิบห้ารสชาติในเครื่องดื่มสี่เครื่องดื่ม ทันไหม
อืม
สี่เครื่องดื่มเนี่ยมีรสชาติทั้งยี่สิบห้าอย่าง
ครับ
นี่คือแบบละเอียดละเอียดนะหมายถึงว่านี่คือสิ่งที่หลวงปู่ท่านพิจารณา
ครับ โอ้โห
ในสามร้อยส่วนนะ
ครับ
พอมันสี่ โคตรเยอะ
อ่า
เออ
สี่อย่างเนี่ยยี่สิบ
สี่ก็เยอะละ
สี่อย่าง
ห้ารสชาติละเอียดยิบเลย
อ่า
อ่า
แล้วทำเป็นวงรอบ เป็นสี่เป็นอ่าเป็นสี่วงรอบ
อืม
สี่วงรอบ
สามวงรอบเอาใหม่สามวงรอบกับสี่อย่างงงไหมเนี่ยคือสิบสอง
สาม สิบสองอ่า
สิบสองคูณยี่สิบห้าเท่ากับสามร้อยพอดี
สามร้อย
โอ้โห
อะไรมันจะละเอียดขนาดนั้น
สุดยอดจริง
ฮะ
สามวงรอบอืม
อ่ะเหมือนเราดื่มเครื่องดื่มหนึ่งแล้วเราก็เข้าใจถึงส่วนประกอบมัน
ครับ
ดื่มดื่มดื่มไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าใจแล้วก็แยกแยะได้ว่ารสชาติเหมือนคนชิมกาแฟครับ
ครับอืม
โอ้รสชาติเข้าแรกเข้าไปขมไอ้สักพักมันหวานในปากเสร็จแล้วมันลงคออะไรอย่างเงี้ย พอพิจารณาพิจารณาไปเรื่อยๆเนี่ยเท่ากับสี่แก้วเนี่ยได้ยี่สิบห้ารสชาติที่มันเป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้น ทำวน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 อย่างเงี้ย เป็นสามชุด
สิบสองรอบอืม
สิบสองรอบ
อืม
เท่ากับสามร้อยพอดีนี่คือสิ่งที่หลวงปู่ทำได้
อือฮึ
อ่า
ก็ไอตามตามที่เขาบันทึกมาก็คือ
อืม
ทำพวกนี้ต้องประกอบด้วยอานาปานสติทุกรอบ ในการทำพิจารณา นะครับอย่ามองผมอย่างนั้นสิ
ก็อ้าวก็ฟังอยู่อ่ะ
เออต้องพิจารณาทุกครั้งต้องมีอานาปานสติคอยกำหนดก็คือการกำหนดลมหายใจเข้าออกทุกระยะ เข้าก็ให้รู้ว่าออกเออเข้าให้รู้ว่าเข้าออกให้รู้ว่าออกอย่างเงี้ยกำหนดไปเรื่อยแล้วกำหนดที่เขาเรียกว่าอะไรกำหนดที่วัตถุก็ให้จิตไปจ่อที่วัตถุก็คือการเพ่ง นะครับ ตามตามประวัตินะอันนี้ตามประวัตินะตาม
อ่า
เออ
ประวัติอ่าฮะ
เข้าใจไหม เขาไม่เข้าใจช่างมันจริงๆแล้วคำว่าอานาปานสติก็เคยพูดอยู่เหมือนกันในทูตธรรมเรื่องนี้ก็คือคำว่าอานาปานสติไม่ได้แปลว่าคือโอเคฐานที่สำคัญที่สุดคือลม
อืม ครับ
ลมหายใจ
หายใจแต่มันไม่ได้แปลว่าลมหายใจเท่านั้น
อืม อืม
มันแปลว่าทั่วทุกขณะจิตเท่ากับลมหายใจ
อืม
คือมันถี่มากแล้วมันอยู่กับตัวเองมากๆถี่ถึงเป็นอานาปาได้
ครับ อืม
อืมเพราะนั้นมีอยู่ทั่วทุกขณะจิตทั่วทุกลมหายใจ
อืมครับ
ประมาณนั้น ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับมันคือกระดูกสามร้อยท่อน
อือฮึ
อ่าเป็นที่มา
คือสามร้อยส่วน